อันว่าเผ็ดดอกซิมเบิ่ง
เผ็ด
เอาซิมไป เอาซิมปลาสุกเลยสุกก็เป็นจังซี่พอ เอ้ยอันนี้ของก็ถือหัดไฟ มันเฮ็ดแนวใด
อยากกินข้าวแล้วครับ
เฮ็ดแนวใดเฮ็ดแต่นายนะพ่อใหญ่นี่
ถ่าย
อย่าอุบาท ซิมไป
ถ่ายรูปน้องเวีย
ซิมเบิ่งมันแซ่บไปมัน
มาเถียง
เอาเบิ่งกันนะกับแม่ตำกันซั่น
ดักกัน
เอาตำแซ่บๆเด้อ เออเว้ยทานนางตำส้มตำ
เอาเนี่ยบอกได้ไหมล่ะ
มาเด้อจ้า มากินส้มตำน้องเวียเด้อแม่แพกนะ เออแม่แพกมากินส้มตำน้องเวียเร็ว พอดี มาซิมส้มตำน้องเวียเด้อ ส้ม